สวัสดีครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้ ลุงบุญจะพาเพื่อนๆมาชม เกี่ยวกับ ความลับของสวน ที่อยู่ใกล้บ้านว่าทำไม สวน ของลุงบุญสวนนี้ใกล้ๆบ้าน ซึ่งมี ต้นผลไม้เยอะแยะและก็สวยงามเป็นเพราะ อะไรมาดูครับ ความลับสิ่งนี้ลุงบุญจะเปิดให้เพื่อนๆได้ชมครับวันนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ มาดูต้นทุเรียนลุงบุญ สีของต้น รูปทรงทรงพุ่มก็สวย กล้วยก็กอใหญ่เรือใหญ่ดูดิครับเพื่อนๆครับ แต่ละเครือนะครับแต่ละเครือเครือก็โตนะครับ ดูดิครับเครือก็โต อ่าเป็นเพราะ อะไรเพื่อนๆมาชมกันครับลุงบุญมาเปิด อ่าเคล็ดลับให้เพื่อนๆได้ชมครับวันนี้ เพื่อนๆสังเกตหรือไม่ครับ มาครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ชมมันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ แค่เดินมาไม่ไกลนะครับ เพื่อนเห็นสิ่งนี้หรือไม่ครับ ว่านี่คืออะไรครับ นี่แหละครับ เคล็ดลับครับเพื่อนๆครับมาชมครับสวนนี้เคล็ดลับ มีเยอะแยะนะครับโน่นครับโน่นก็มีนะครับ อยู่เรียงรายอยู่ในสวนนี้แหละครับ ลุงบุญจะพามาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับลุงบุญเปิดขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่แหละเป็นเคล็ดลับนะครับ น้ำหมักจากผลไม้นะครับมาทำไว้อ่า บริเวณในสวนนะครับปิดขวาเอาไว้ น้ำหมักผลไม้เนี่ย ไว้ตอนที่ ผลไม้ในสวนนี้ออกลูกนะครับเร่งสีสันและ รสชาตินะครับ นี่ครับ อ่าลดให้กับกล้วยลดให้กับต้นเงาะ ผลไม้ใดๆที่เป็น ลูกเป็นผลก็จะลดให้นะครับ สีสันและรสชาติก็จะสวยดูดิครับกล้วยเห็นไหมครับ เครือก็โตนะครับ อ่าชมเคล็ดลับนี้ไปแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาชมเคล็ดลับต่อไปนะครับ นี่ครับมีเยอะครับในสวนนี้ครับ มาชมกันครับ เหตุผลที่ ต้นผลไม้ของ ลุงบุญได้หดหามก็เพราะเป็นเพราะสิ่งนี้แหละครับ ทำไว้เยอะนะครับนี่เห็นไหมครับ หมักเอาไว้นะครับ หัวกุ้งหัวปลาเศษผลไม้ต่างๆก็มาหมักเอาไว้เห็นไหมครับ ก็จะทำวางไว้ ในแต่ละ ที่แต่ละจุดนะครับ ก็มาชมไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับมะนาว อ่าลูกก็เยอะนะครับ ลูกเยอะนะครับ สีเขียวๆเพื่อนเพื่อนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอาจจะทับกับใบนะครับ เยอะอยู่นะครับ ครับ ก็เป็นเยอะอยู่นะครับ ก็หันไปก็มาเจอมะละกอเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ก็เจออีกแล้วครับเห็นไหมครับ นี่คือเคล็ดลับดีๆนะครับ เพื่อนๆครับหากเพื่อนมีสวน เล็กๆข้างบ้านก็ทำเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เปิดไม่ค่อยออกนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ น้ำหมัก ชีวภาพนะครับเป็นน้ำหมักของผลไม้นะครับ นี่เป็นน้ำหมักของผลไม้ ก็ใส่รวมๆกันเอาไว้นะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับทำเอาไว้นะครับ มีเยอะนะครับดูดิครับมะละกอ ก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะครับ ดูดิครับ นี่แขกดำนะครับก็เริ่มออกดอกออกผล ดูดิครับผมก็มาเจออีกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เป็นเคล็ดลับดีๆ เพื่อนๆ ทุกบ้านทุกครัวเรือนต้องมีนะครับเศษอาหารที่เหลือนะครับ ดูดิครับ ทำทิ้งเอาไว้นะครับ ไว้ใช้ ทำให้ผลไม้ของเรา สมบูรณ์งดงามนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับดีๆที่ทำเอาไว้นะครับวันนี้ลุงบุญมาเปิดเคล็ดลับนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเราใส่ปุ๋ยก็จริงนะครับ แต่ ธาตุตัวนี้คือเป็นธาตุอาหารเสริมนะครับธาตุอาหารรองของพืชนะครับ จะมี ธาตุอาหารรองสักกี่ ชนิดนั้นลุงบุญไม่ ลงไปในรายละเอียด ของวิชาการนะครับเพราะว่าลุงบุญ ไม่เก่งทางด้านวิชาการนะครับแต่แนวปฏิบัติ ก็พอได้อยู่นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆชมเคล็ดลับ วันนี้นะครับ เพราะว่ามี เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับถามมาว่า ผลไม้ลุงบุญทำไมตึงซึ่งได้หามฮดหามนะครับ สีสัน สวยต้นทุเรียนก็ได้ฮดหามดูดิครับ เป็นเพราะอะไรนี่แหละครับเคล็ดลับนี่เห็นไหมครับก็มาเจออีกแล้วครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพครับ ทำวางไว้นะครับหลายๆที่ ดูดิครับ ไปตรงไหนก็จะเจอแต่น้ำหมักชีวภาพเจอแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนี่แหละครับเป็นเคล็ดลับ ที่ได้ทำเอาไว้ ลุงบุญขอเปิด บอกเพื่อนๆนะครับที่ได้คอมเมนต์ถามคอมเมนต์ถามกันมานะครับ ได้คอมเมนต์ถามกันมา ว่าทำไมผลไม้ลุงบุญจึงได้งดงาม ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมนะครับ ก็ได้ทำการ หมักน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพเอาไว้นะครับ วางไว้ในแต่ละจุด ในที่ต่างๆนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพน้ำหมัก ผลไม้รวมหัวกุ้งหัวปลา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ทำวางไว้ เป็นธาตุอาหารรองให้กับพืชนะครับ นี่ครับเป็นธาตุอาหารรองให้กับพืชนะครับ นี่ตรงนี้ มีหนึ่งขวดนี่ก็ได้ใช้ไปแล้วนะครับ ใช้กับพืชผักไปแล้วนะครับ ได้ใช้กับพืชผักไปแล้ว นี่แหละครับ ก็ทำให้พืชผัก สวยงามนะครับดูดิครับทุเรียนต้นนี้ก็เริ่ม ตั้งยอดตั้งต้นขึ้นมาสวยอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับเพราะว่า นี่ครับหลักฐาน เพิ่งลดน้ำหมักชีวภาพกันไปนะครับ ดูดิครับรากเสริมมีนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ก็ทำรากเสริมไปด้วย สีสันดูดิครับลมแรงมากนะครับ ลมแรงมากที่นี่นะครับดูดิครับต้น ออกสีที่ นวลสวยนะครับ เพราะน้ำหมักชีวภาพนี่แหละครับ เดี๋ยวลุงบุญจะพาไปชมอีกนะครับ นี่ครับวันนี้ก็จะพามาเปิดเคล็ดลับดีๆกันนะครับนี่ครับมีอีกแล้วครับ จะพามาเปิดเคล็ดลับดีๆก็เป็น น้ำหมักชีวภาพ ซึ่งก็ได้ ทำหมักเอาไว้ ในสวน วางไว้เป็นจุดๆนะครับ วางไว้เป็นจุดๆในตอนที่เราจะใช้ก็ใช้ได้ แบบสะดวกนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมเคล็ดลับกันวันนี้นะครับลุงบุญเปิดเคล็ดลับ การดูแล พืชผักในสวน ว่าทำไมจึงงดงามนะครับ ก็เพื่อนๆได้คอมเมนต์กันเข้ามา เอฟ ซี ได้คอมเมนต์ถามกันเข้ามานะครับ ก็พาเพื่อนๆมานะครับมาชมนะครับนี่ครับก็มาเจออีกแล้วครับนี่ครับ ในการใช้ก็เอากรองมาวางไว้นะเอากรองมาวางไว้ครับ นี่ครับพร้อมที่จะใช้ได้ทุกเมื่อนะครับ ก็มาเปิดดูนะครับอ่านี่ครับ เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์อ่าจากผลไม้ก็พร้อมใช้ เอากรองมาวางเอาไว้เมื่อใช้เมื่อไหร่ก็นำกระบวยมา เขาแค่ตักใส่แล้วก็ไปอ่า ผ่าด้วยน้ำนะครับเพื่อนๆก็เคย เห็นนะครับมีน้ำใส่ในตู้เย็นเก่าๆอยู่นะครับเดี๋ยวลุงบุญจะพาไปดู เมื่อกรองนี้ได้ก็จะมีน้ำอยู่ในตู้เย็นซึ่งเก่าๆได้วางน้ำไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ทุกอย่างพร้อมใช้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับก็มาเจออีกแล้วครับ พร้อมใช้ นี่ครับ ตักขึ้นมาก็กรองใช้ กรองได้ก็ไปผ่าน้ำ ซึ่ง อยู่เป็นจุดเป็นจุดในตู้เย็นเก่าๆนะครับเดี๋ยวลุงบุญพาไปชมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ตู้เย็นเก่าๆอย่าทิ้งนะครับ เห็นไหมครับ พร้อมใช้ทุกอย่างนะครับ นี่ครับ อ่าเอามา ไว้รองรับใช้ในการตักน้ำ ผ่านะอ่าน้ำหมักชีวภาพ นะครับ เมื่อเราได้แล้วก็เอามาเอาน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นความพร้อมที่ทำไว้นะครับ ในนี้ก็มีอ่า ลูกออสลูกปลานะครับมาใส่เอาไว้เพื่อกันยุงนะครับ อ่ามีลูกปลาอยู่นะครับ มีลูกออสลูกปลาอยู่นะครับใส่ไว้เพื่อกันยุง ก็จะพามาชมอีกนะครับเดินไปก็จะเจอตู้เย็นเก่าๆวางไว้แบบนี้นะครับ เพื่อนๆมี ถังน้ำเล็กๆที่สามารถจะเลี้ยงปลาไว้ได้ ก็นำมาวางไว้แบบนี้มีตู้เย็นเก่าๆก็อย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้งเราใช้ประโยชน์จนถึงที่สุดนะครับ ใช้ประโยชน์จนถึงที่สุดดูดิครับแม้แต่แก้วมังกรก็เขียวงามสดใสนะครับดูดิครับ เขียวมากนะครับ พร้อมที่จะให้ลูกนะครับ ในตอนฤดูแล้งนะครับ เพราะว่าน้ำหมักชีวภาพ ที่ได้ทำเอาไว้นะครับลุงบุญก็ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ทำน้ำหมักชีวภาพเอาไว้นะครับ โน่นครับดูไกลๆก็เห็นนะครับเห็นไหมครับ ทำเรียงรายเอาไว้นะครับ ทำเอาไว้ดูดิครับ ทำเอาไว้ ในระยะที่เว้นระยะห่างๆกันเอาไว้แล้วก็ เตรียมน้ำ ตู้เย็นเก่าๆเรียงเอาไว้ สะดวกต่อการใช้นะครับเราไม่ต้องเดินไกลนะครับ นู่นครับ ขอสังเกตได้นะครับเห็นไหมครับนู่นครับ นู่นก็มีอีกนะครับหมักเอาไว้นะครับ นี่แหละครับ เป็นเคล็ดลับ ในสวนนี้ที่ทำให้ผลไม้ งดงามเขียวแบบนี้นะครับ ที่ได้เขียวแบบนี้ ทุเรียนต้นสดใสเขียวยอดเดินดีแบบนี้ ดูดิครับมะนาว กล้วย เงาะ ดูดิครับ ดูดิครับ พริกมะละกอ อยู่ด้านบนนี่ครับเห็นไหมครับ เขียวได้หดหามได้ต้นสวยหามได้แม้แต่ตะไคร้ครับเห็นไหมครับ เขียวหดหามได้ก็เป็นเพราะ สิ่งนี้แหละครับ น้ำหมักชีวภาพนี่แหละครับทำกันเอาไว้นะครับ ลุงบุญแนะนำเปิดเคล็ดลับให้เพื่อนๆได้ดูแล้วครับวันนี้ นี่แหละครับเคล็ดลับดีๆนะครับเปิดให้เพื่อนได้ดูได้ชมแล้ววันนี้นะครับ ว่าทำไมอ่าเขาจึงได้หดหามนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับที่ลุงบุญเปิดให้เพื่อนได้ดูนะครับ วันนี้เคล็ดลับดีๆ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เศษ อาหารเหลือกินเหลือใช้ของเพื่อนๆหมักเอาไว้นะครับ เน้นน้ำนะครับ ถ้าทำได้ให้เอาน้ำสาวข้าวนะครับ ข้าวที่เหลือจากการทานเมื่อทานไม่หมดก็เอามารวมๆเอาไว้ ทุกอย่าง ที่เหลือกินเหลือใช้ในครัวเรือนก็เอามา ใส่รวมๆกันเอาไว้นะครับ อย่าลืม กากน้ำตาลถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้น้ำตาลทรายแดง ใส่เอาไว้ครับเพื่อช่วยย่อยเศษอาหารเหล่านี้นะครับ ก็ครับ คลิปนี้ก็ลุงบุญได้พาเพื่อนๆมาชม เคล็ดลับที่ทำให้ผลไม้ในสวนลุงบุญได้สวยงาม ก็เพราะสิ่งนี้แหละครับ ลุงบุญเปิดเคล็ดลับให้เพื่อนๆได้ชมแล้วนะครับวันนี้ ครับคลิปนี้ก็ ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงบุญกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจลุงบุญจะได้ทำคลิป บอกเคล็ดลับดีๆแก่เพื่อนๆกันต่อไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ๋อเกือบลืมนะครับ ทุกครั้งเกือบลืมไปครับขอไว้พอเนี่ยเพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญกันนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนานะครับ ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ